ขอบใจนะจ๊ะหนูสิ ที่มาทานมื้อเที่ยงกับป้า
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
เมื่อคืนนี้หนูสิกับตาทัศนัยมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะ
คุณทัศนัยเล่าอะไรให้คุณป้าฟังเหรอคะ
เมื่อคืนนี้ตาทัศนัยเขาเมา แล้วเขาก็โทรมาบ่นให้ป้าฟังว่าหนูน่ะ มีผู้ชายมาชอบหลายคน หนูสินี่นะเสน่ห์แรงจริงๆ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ทัศนัยไม่เคยเป็นแบบนี้จ้ะ เขาไม่เคยเมาแล้วโทรมาบ่นเรื่องผู้หญิงคนไหนให้ป้าฟังเลย เขาคงชอบหนูสิมากจริงๆนะจ๊ะ เมื่อคืนนี้เขาดูเมามากจริงๆไม่รู้ว่าตอนนี้จะตื่นไหวหรือยัง เห็นเขาเป็นหนุ่มแบดบอยขนาดนั้นน่ะจริงๆแล้วทัศนัยเนี่ยเขาขี้เหงามากเลยนะ พอเหงาๆเขาก็จัดปาร์ตี้แต่พอทุกคนแยกย้ายกลับกันไปหมดแล้ว เขาก็ยิ่งเหงามากกว่าเดิม แล้วเขาก็มักจะกลับไปคิดสงสัยซ้ำๆว่ามันจะมีใครสักคนไหมที่เข้ามาหาเขาแล้วอยากอยู่กับเขาด้วยความจริงใจ ทัศนัยเขารู้สึกว่า เพราะว่าเขามีเงินจัดปาร์ตี้แบบเปย์ไม่อั้นใช้เงินเลี้ยงทุกคนได้ นี่สินะ ทุกข์ของคนรวยระแวงไปหมดว่าใครจริงใจกับเราบ้าง หนูสิว่าจริงไหมล่ะจ๊ะ
ค่ะ
ป้ารู้ว่าหนูสิคงไม่ชอบใจที่ได้เห็นความเจ้าชู้ของลูกชายป้า แต่ก็เพราะว่าทัศนัยเขาชอบคิดว่าไม่มีใครจริงใจกับเขา คิดว่าผู้หญิงที่เข้าหาเขาก็เพราะเขามีเงินเขาเลยเลือกที่จะใช้เงินกับผู้หญิงพวกนั้นชั่วครั้งชั่วคราวแต่ไม่เคยใช้ใจกับใครเลยยังไงล่ะจ๊ะ หนูสิอาจจะไม่เห็นด้วย กับเหตุผลของทัศนัยนะ แต่เชื่อป้าเถอะ ว่าทัศนัย ไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนมากเท่าหนูสิเลยจริงๆเขาจริงใจกับหนูสินะจ๊ะ แต่บุคลิกบางอย่างของเขา อาจจะขัดใจหนูสิไปหน่อย เรื่องนั้นคงแก้ยาก พ่อของเขาก็เสียไปนานแล้ว ป้าเองก็ ให้ความอบอุ่นอะไรกับเขาไม่ได้ ครอบครัวของเรามัน กระท่อนกระแท่นไม่สมบูรณ์ ทัศนัยก็เลยทำตัวแบบนั้นนั่นแหละจ้ะ หนูสิ ลองเปิดใจ ให้โอกาสทัศนัยดูหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะ